เพื่อนๆไปลงทุนกับในประเทศเพื่อนบ้านละมีสัญญามาเราเห็นสัญญาเห็นท่าทางเขาน่าเชื่อถือเชื่อได้ไหมเพราะอย่างหนูดีเอง เพื่อนๆหลายคนไปลงทุนในพม่ามีการชวนหนูดีไปดูอะไรกันดีกว่าที่พม่านะมันน่าสนใจก็คุยกับพี่สาวคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆเขาบอกว่าหนูดีอย่าไปเลยลูกหนที่แล้ว เจ๊งเงินไปเยอะเพราะว่าไปลงทุนพอลงทุนกันเสร็จเอาเงินไปลงเยอะแยะเยอะแยะเลยเสร็จแล้วเขาบอกโอเคเปลี่ยนกฎหมายแล้วไม่ต้องการให้คนต่างชาติมาลงทุนยึดทุกอย่างเลยบอกก็เจ๊งเงินไปเยอะขอให้ค่อยๆดูค่อยๆดูว่าหนนี้เขามาเขาแน่นะเขาชัวร์นะเขายินดีให้คนต่างชาติเข้าไปลงทุนแน่นะเพราะฉะนั้นมองว่าการมองอย่างไม่เชื่อไว้ก่อนมันช่วยในทุกเรื่องไม่ใช่แค่เฉพาะระบบการศึกษาแต่มันช่วยต่อเนื่องไปอีกยาวนานแม้กระทั่งในเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ช่วยนะคะโอเคค่ะ
แต่ไอ้จะวิเคราะห์ได้จากสิ่งที่ยังไม่มีอยู่หรือมีในแง่ของ innovative mindset อย่างของนวัตกรรมอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะมี เพราะฉะนั้นคนที่จบ MBA school จาก best school in the world เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะประสบความสำเร็จในธุรกิจต่อไปว่าเราเนี่ยครูเนี่ยอ้อเนี่ย สอนให้เรา analyze from the existence ก็คือของที่มีอยู่แล้วเท่านั้น แต่ว่าต้องตรงโรงเรียนนี้แหละเป็นครูเป็นคนที่สอนครูสแตนฟอร์ดเนี่ยเป็นคนบอกครูว่าจริงๆจะคิดให้สำเร็จมันจะต้องเอาจากข้างนอกเอาความเสี่ยงความเชื่อมาบวกด้วยก็คือว่าง่ายเอา guts เข้ามานั่นเองในการที่จะบอกว่าเราควรจะเดินไปทางไหน ย้อนกลับไปในคำถามแรกในเรื่องของวิชาต่างๆ อันนี้เห็นด้วยค่ะเป็นคนหนึ่งบอกว่า ถ้าเรามองย้อนไปในการเรียนเราประถมมัธยมมหาวิทยาลัย เราจะโดนสอนให้คิดแบบลิ้นชัก อันนี้เรื่องสมองจริงคุณสุดีจะรู้ดี แต่อ้อมักจะใช้คำแบบบ้านมากเลยตรงที่ว่า สมมติเราเรียนภาษาอังกฤษ ก็จะ speak English กันอยู่แต่ภาษาอังกฤษ ออกนอกห้องเรียนไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์มันไม่ทางจะพูด speak English เพราะครูสอนเลขนี่นะมักจะมึนภาษาอังกฤษก่อนคนแรกเลย แต่จริงๆแล้วมันคือภาษาอังกฤษทั้งสิ้นเลย division อะไรต่างๆอะไรต่างๆนะมันไม่ใช่เป็นบุรุษเราภาษานี้คิดมาซะหน่อยมันก็คือคนในโลกเนี่ยช่วยกันคิดมาในเรื่องของตรรกะของคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนเนี่ยเราสอนให้คิดเป็นลิ้นชักวันนี้เรียนอังกฤษก็ลิ้นชักอังกฤษออกมาวันนี้เรียนเลขพอไปทำงานนี่มึนเลยพอเจออะไรรวมกันเพราะว่าอะไรนะฮะพี่ขออีกทีนะฮะพี่ขอเป็นเรื่องๆฮะพี่ยิ่งปัจจุบันวันนี้เด็กจบใหม่มาทำงานกับครูเนี่ยกับโทษค่ะกับพี่เนี่ยนะคะ ไม่สามารถบอกได้ว่าครูอยากได้อย่างนี้ competitiveness ของประเทศไทยในอาเซียนในเรื่องอุตสาหกรรมนี้ยังไง จะนั่งเอ่ยอยู่มันครึ่งวัน แล้วก็ไม่ถามจนกระทั่งไม่ไหวแล้วจึงเดินมาถามแล้วบอกว่าเอาอะไรนะฮะอาจารย์ จนต้อง list เป็น bullet ว่ามูลค่านั้นมูลค่านี้อีอีอีถ้าอย่างเงี้ยโอ้จะมีความสุขมากลุยเลย แต่ว่าในเรื่องของบูรณาการขององค์ความรู้ว่าหนึ่งเลยวิชาการเราไม่ได้สอนให้บูรณาการ เราดันสอนให้เป็นลิ้นชักเอาทีเป็นเรื่องๆแล้วก็สอบเรื่องๆในขณะจริงๆแล้วองค์ความรู้ของเราอย่างที่คุณหนูดีบอกว่าเมื่อมาทำงานมันคือทุกวิชาแล้วมันคือความเป็นตัวเราในการที่จะเอาเราอยู่รอดด้วย อันนั้นก็คือจะเป็นประเด็นในเรื่องนี้ที่มักจะบอกว่าเนี่ยค่ะเห็นด้วย ส่วนในเรื่องขององค์วิชาองค์ความรู้อีกอันหนึ่งที่เรามองว่าประเทศไทยน่าจะต้องขับเคลื่อนอย่างยิ่ง นะคะเทคโนโลยีการศึกษานั้นอาจจะไม่สำคัญเท่ากับโครงสร้างพื้นฐานทางด้านองค์ความรู้ ประเทศไทยนั้นเรามีทางด้านแหล่งความรู้นั้นน้อยมาก พิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้ คือถ้าเกิดเราไปอะไรนะที่อยู่ถนนตรงกับเอกมัยเนี่ยท้องฟ้าจำลอง my god เชื่อไหมคะ พี่เนี่ยไปตอนพี่ป.6 ไปกับโรงเรียน วันนี้ลูกสาวอยู่ป.6 ไปอู้มันเหมือนเดิมเป๊ะเลย มันเป็นไปได้ยังไงผ่านมา 30 ปีแล้ว อันนี้คือคนด้วยความเคารพนะคะเฮ้ย แล้วเราก็จะไปครั้งเดียวแล้วเราก็หยุด ไม่ไปละเสาร์อาทิตย์หน้าไปไหนไปพารากอน เห็นไหมเพราะฉะนั้นแหล่งเรียนรู้เราดันไม่เราไม่มีแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน อันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอันนึงแหละที่ฝากอยากให้ขับเคลื่อนกันต่อไปค่ะ
ขอเสริมนิดเดียวเลยนะคะพอพูดเรื่องระบบการศึกษาแล้วก็เรื่องการเรียนเป็นวิชาคือดิฉันเป็นคนชอบอ่านแบบชีวิตของคนที่ เรามีความเชื่อว่าเขามีสมองที่ดีนะคะ มีหนังสือเล่มหนึ่งนะคะชื่อหนังสือดีจำภาษาอังกฤษไม่ได้แต่หนังสือเป็นภาษาอังกฤษยังไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยแต่เขาพูดถึงว่าระบบการศึกษาทำลายไอน์สไตน์ยังไงทั้งเล่มพูดอย่างนี้หมดเลยแล้วก็อันหนึ่งที่หนีชอบมากคือเขาบอกว่าให้สังเกตชีวิตไอน์สไตน์ดูตั้งแต่เขาเข้าสู่ระบบการศึกษาคือตั้งแต่เขาลี้ภัยมาแล้วอยู่ในพรินสตันนะคะเขาไม่เคยคิดทฤษฎีอะไรที่เปลี่ยนแปลงโลกได้อีกเลยจนเขาตายซึ่งมันน่าทึ่งมากหนูดีเองก็คือไม่เคยรู้มาก่อนจนไปอ่านนะคะแล้วเขาบอกว่าเชื่อไหมว่าถ้าไอน์สไตน์เข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างรวดเร็วเขาก็จะคิดทฤษฎีนี้ไม่ได้เพราะทฤษฎีนี้รู้กันมาเป็นร้อยปีแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะนักวิทยาศาสตร์ทุกคนที่เก่งของโลก เรียนรู้มาทั้งหมดตลอดที่เขาอยู่ในระบบการศึกษาว่ามันเป็นไปไม่ได้ไอน์สไตน์เป็นคนเดียวที่อยู่นอกวงการและไม่ได้คิดได้ด้วยการที่ว่าเรียนด้วยฝันไปแล้วเห็นแล้วก็เอามาจินตนาการต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไอน์สไตน์เข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างที่นักวิทยาศาสตร์เก่งๆทุกคนได้เข้าสู่มาแล้วทฤษฎีของเขาก็จะไม่มีเพราะเขาจะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นว่ามันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากว่าแล้วระบบการศึกษาของทั้งโลกนะคะไม่ได้พูดแต่ของไทยนะคะเราฆ่าอัจฉริยะไปกี่คนเราฆ่าความสามารถดีๆไปเท่าไหร่เราฆ่าทฤษฎีดีๆไปเท่าไหร่เพราะเราต้องการจะบังคับให้ทุกคนเข้ามาอยู่ในกล่องกล่องเดียวที่ต้องยืนอยู่ให้ได้แล้วไอ้กล่องกล่องนี้ไม่ได้มีพื้นที่พอให้ทุกคนยืนเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการเบียดกันออกไปเพราะฉะนั้นดีว่าอันนี้เป็นอะไรที่น่าคิดมากว่าเรามีตัวเลือกอื่นๆไหมทีนี้ดีก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งหนูดีมีลูกและหนูดีกล้าไหมที่จะปล่อยให้ลูกสมองของลูกเราอยู่ในมือระบบการศึกษาเท่านั้นหนูดีคิดว่านี่ไม่กล้าแล้วดีคิดว่าพ่อแม่ทุกคนไม่ควรรอให้ระบบการศึกษาเปลี่ยนมันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่แต่ละคนแต่ละบ้านที่จะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกของเราเก่งที่สุดฉลาดที่สุดด้วยทรัพยากรทั้งหมดที่เรามีทรัพยากรทั้งหมดที่ประเทศมีอยู่ตอนนี้ที่เราสามารถหามาใช้ได้นะคะอยากให้มองออกไปนอก รั้วโรงเรียนให้ได้ว่ามีอะไรบ้างที่เรานำมานำเสนอให้ลูกได้เพื่อให้ลูกเรามีโอกาสที่ดีค่ะ
พอดีเวลาเราจำกัดนิดนึงค่ะเดี๋ยวเราอาจจะมี Q&A session ต่อหลังจากนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขอเบรกตรงนี้สักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจะมีคุณอภิรักษ์เข้ามา
อืมครับขอขอบคุณพี่หนูดีกับพี่อ้อในช่วงนี้มากครับขอเสียงปรบมือทั้งสองท่านด้วยนะครับ เราจะเบรกกันประมาณ 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวกลับมาตรงเวลานะครับคุณอภิรักษ์รออยู่ทางด้านนอกนะครับ
พร้อมแล้วนะคะ ก็อย่างที่เมย์กล่าวไว้ตอนช่วงต้นว่าช่วงสองเราได้รับเกียรติอย่างสูงจากคุณอภิรักษ์ โกษะโยธิน มาพูดคุยกับเราในวันนี้ topic ที่จะคุยกันจะเป็นเกี่ยวกับบทบาทของเยาวชนอาเซียนกับการเติบโตของโลกตะวันออกนะคะ เราตั้งชื่อภาษาอังกฤษไว้ว่า The Rise of Generation A as the World Shift East คุณอภิรักษ์เคยมีพูดเอาไว้ใน TED Talk เกี่ยวกับ Generation A ก็อยากจะให้ทุกท่านปรบมือต้อนรับคุณอภิรักษ์ด้วยค่ะ
ครับต้อง ขอขอบคุณนะครับแล้วก็แสดงความชื่นชม กับทาง น้องๆนะครับที่ได้ริเริ่มจัดตั้งสถาบันที่ชื่อว่า Asian Leadership Academy แล้วก็ได้มีโอกาส มานั่งคุยกับผมนะครับโดยทางอาจารย์อ้อก็ได้ประสานเข้ามาหา แล้วก็คุยกันว่าจะทำยังไงที่จะได้มีการจัด กิจกรรมทำโครงการ ที่จะช่วยพัฒนาเยาวชนไทยในเบื้องต้นผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ย Asian Leadership Academy ก็คงอยากที่จะเชื่อมมี networking กับ เยาวชนคนรุ่นใหม่ ใน ประชาคมอาเซียนหรือใน 10 ประเทศนะครับในอาเซียน ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าน้องๆก็ยังเรียนอยู่ที่สแตนฟอร์ดนะครับแล้วก็คงมีเพื่อนที่มาจากประเทศต่างๆที่อยู่ในเอเชียด้วยกันเอง ผมเรียนอย่างนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วสถาบัน AKI ก็มีแนวความคิดที่ไม่ได้แตกต่างนะครับจากสิ่งที่ Asian Leadership Academy ได้ดำเนินการแล้วก็วันนี้ผมก็ดีใจนะครับที่มีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือแม้แต่น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ให้ความสนใจนะครับมาฟังในเรื่องนี้ จริงๆก็ดูหลากหลายมากเลยฮะตั้งแต่ <laughs> น้องอายุเท่านี้แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่นะครับบางคนเรียนจบปริญญาโทแล้วบางคนทำงานแล้วก็มานั่งฟัง จริงหัวข้อที่ทาง น้องผมเรียกนะครับน้องต้องน้องเมย์แล้วกันขอให้ผมได้มาเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ยจริงๆก็เป็นสิ่งที่ทางสถาบันเนี่ยได้ทำ study ไว้นะครับจริงแล้วอาจารย์อ้อเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการที่ช่วยทำ survey ว่าเทรนด์ในเอเชียในอนาคตเนี่ย เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ ผมใช้คำว่า Gen A หรือ Generation Asia เนี่ยนะครับมีแนวโน้มในการที่จะพัฒนา ทั้งวันนี้แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะมีวิถีชีวิตมีไลฟ์สไตล์มี attitude มีวิธีคิดยังไง สิ่งที่ทางสถาบันทำ study ในเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าหลายคนถ้าได้ติดตามข่าวคงเคยได้ยินนะครับว่าเขามีการแบ่งช่วงอายุของคนที่เกิดขึ้นใน period ช่วงต่างๆยกตัวอย่างถ้าคนใน generation ผมเนี่ยหรือ generation คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาเรียกว่าอยู่ใน generation baby boom นะฮะ baby boom ก็คือคนที่เกิดอาจจะเรียกว่าอายุประมาณ 50 ขึ้นไปนะครับเกิด Gen Y เป็นลูก Gen X Gen Baby Boom อะไรพวกนั้นคือแปลว่าสิ่งที่มันทำให้ วิถีชีวิตของคนในแต่ละยุคสมัยเปลี่ยนไปในช่วงหลังที่เราเห็นเนี่ยก็คือในเรื่องความเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี นะครับ คือถ้าใครได้สังเกตมอนิเตอร์ติดตามลูกๆของตัวเองดูเนี่ยนะครับอย่างผมเนี่ยตอนนี้ลูกก็เรียนอยู่มหาวิทยาลัยนะครับ ก็พูดง่ายๆคือบางทีแล้วเนี่ยความเข้าใจทัศนคติต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับคนในรุ่นพ่อแม่ คือแปลว่าถ้าเราไม่ปรับตัวแล้วเราตามเขาไม่ทันเนี่ยคือพูดง่ายๆมันเหมือนเกิดคนละยุคนะครับ ยุคผมหรือยุคเบบี้บูมเนี่ยจริงๆเกิดขึ้นมาในยุคโทรทัศน์ นะฮะคือเวลาติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็จะดูโทรทัศน์เป็นหลักอ่านหนังสือพิมพ์ฟังวิทยุ คนในรุ่นต่อมาก็เกิดในยุคอินเทอร์เน็ตนะครับคือใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเพียงแต่ว่าใช้อินเทอร์เน็ตอาจจะใช้ PC นะฮะใช้ PC จนช่วงยุคหลังเนี่ยถึงเปลี่ยนมานะครับเป็นยุคที่ใช้สมาร์ทโฟนใช้โซเชียลมีเดียสังคมออนไลน์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย influence หรืออิทธิพลที่เข้ามามีผลในชีวิตประจำวันมีผล กับวิธีคิดไลฟ์สไตล์ของคนในยุคใหม่ที่เราควรจะเข้าใจเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมาจากอิทธิพลที่เกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี ทีนี้กลับมาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราบอกว่าอีก 3 ปีนะครับประเทศไทยหรือ 10 ประเทศในอาเซียนเนี่ยต้องเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่เราเรียกกันว่า AEC จริงแล้ว ถ้าเรามองให้กว้างกว่านั้นนะครับที่เขามีการ พูดคุยกันแล้วก็มีการกำหนดเป้าหมายในปี 2015 เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องที่เขาได้10 ประเทศเนี่ยนะครับผู้นำเข้าไปตกลงกันนะครับมีการร่าง ที่เขาเรียกกันว่าอาเซียน Blueprint ขึ้นนะครับใน Blueprint เนี่ยก็มีการกำหนดกรอบ 3 เรื่องด้วยกัน นะครับคือนอกเหนือจากเรื่อง AEC ที่เราได้ยินบ่อยเนี่ยก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่พูดในเรื่องเศรษฐกิจการค้าการลงทุนเนี่ยเขามีพูดอีก 2 เรื่องนะครับเรื่องที่ 1 ก็คือพูดในเรื่องของ ASC ที่เขาเรียก ASC ก็คือทางด้าน politics and security คือจะทำยังไงให้ 10 ประเทศในประชาคมอาเซียนเนี่ยมีความสงบมีความมั่นคงในทางการเมืองในเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับในเรื่องที่ทำให้ 10 ประเทศเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข กับอันที่2เนี่ยนะครับ เขาพูดในเรื่องของ ASCC ก็คือทางด้าน Social and Cultural Community คือพูดง่ายๆสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเด็กที่เติบโตขึ้นมาในยุคหลังเนี่ยนะครับเราจะเห็นมีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับมีการพบปะถ้าใครเป็นเด็กนักเรียนที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์นะครับก็จะเห็นว่าอาจจะมีเพื่อนที่มาจาก นอกเหนือจาก 10 ประเทศในอาเซียนอาจจะมาจากจีนอาจจะมาจากเกาหลีไต้หวัน หรือในอาเซียนด้วยกันเองเนี่ยอาจจะเป็นเด็กที่มาจากสิงคโปร์มาเลอินโดหรือฟิลิปปินส์ที่มาเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการแลกเปลี่ยนนะครับทางด้านสังคมทางด้านวัฒนธรรม หรือแม้แต่อนาคตก็คือเรื่องภาษา นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เป้าหมายที่เขามองไว้เนี่ยว่าภายใน 3 ปีข้างหน้าเนี่ย10 ประเทศพอมันรวมกันเนี่ยมีประชากรทั้งหมด 600 กว่าล้านคนนะครับระบบเศรษฐกิจที่ประเทศไทยมีอยู่ 60 กว่าล้านคนเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็เป็น one single market size มันก็จะโตขึ้นไปถึงประมาณ 2.7 ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา นะคือความหมายที่พูดตัวเลขนี้คือมันจะใหญ่แล้วก็จะมี identity ที่ชัดเจน แต่ว่ามันก็จะแตกต่างจากประชาคมยุโรปนะครับซึ่งวันนี้ EU ถ้าใครติดตามข่าวจะเห็นว่าก็เกิดผลกระทบเรื่องหนี้นะครับความไม่เข้มแข็งในระบบ เศรษฐกิจของประเทศนะครับที่ไล่มาตั้งแต่กรีซสเปนอิตาลีอะไรพวกนี้เป็นต้นเนี่ยแต่ว่าอาเซียนเนี่ยจะมีความแตกต่าง ผมมีโอกาสได้คุยกับท่านดร.สุรินทร์พิศสุวรรณเลขาธิการอาเซียนหลายครั้งนะครับแล้วท่านเองเนี่ยทุกครั้งที่มีโอกาสมาพูดในประเทศไทยเนี่ยท่านจะย้ำว่าความแตกต่างของประชาคมอาเซียนที่แตกต่างจาก EU เนี่ยก็คือว่า 1 อาเซียนเนี่ยยังต้องยึดในเรื่องของความหลากหลาย นะครับของวัฒนธรรม คือพูดง่ายๆจะต้องมี diversity ของคนในแต่ละประเทศ คือไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับคืออันนี้คือจะเป็น identity ของอาเซียนนะครับคือยังคงความหลากหลายไว้ แปลว่าคนมาเลเซียก็ยังมีวัฒนธรรมมาเลเซีย พูดภาษาของตัวเองนะครับคนฟิลิปปินส์ก็พูดภาษาตากาล็อก คนไทยก็ยังพูดภาษาไทย แล้วก็มีวัฒนธรรม เพียงแต่ว่าให้มองว่านอกเหนือจากที่เราเป็นคนไทยพูดภาษาไทยเป็นเด็กไทยแล้วเนี่ยก็คือว่าเราเป็นหนึ่งในประชาคมอาเซียนด้วยนะครับ สองก็คือว่าในความเป็นอาเซียนเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะ leverage จุดแข็งของอาเซียนได้ ก็แปลว่าเราก็จะมีไซส์ของจำนวนประชากร ซึ่งถ้ามองในทางธุรกิจแล้วก็คือเป็นจำนวนกลุ่มที่เรียกกันว่าเป็นผู้บริโภคหรือ consumer เพราะฉะนั้นเวลาต่างประเทศเขามองเข้ามาเนี่ยเขาก็จะไม่มองแยกว่าเป็นประเทศไทยเป็นสิงคโปร์มาเลกัมพูชา แต่เขาจะมองว่าในประชาคมอาเซียนเนี่ยมันมีคนถึง 600 กว่าล้านคนระบบเศรษฐกิจใหญ่ขนาดนั้น นะครับทีนี้หลังจากที่รวมเป็น 10 ประเทศแล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านคงได้ยินอยู่แล้ว คือว่าตอนนี้เขาก็ขยายวงเป็น อาเซียนบวก3บวก6ก็แปลว่าอาเซียนบวก3เนี่ยก็จะไปเชื่อมโยงกับประเทศจีน เชื่อมโยงกับญี่ปุ่น เชื่อมโยงกับเกาหลี แล้ววันนี้เนี่ยที่เราเห็นเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยนะครับที่ผมคิดว่ามีความสำคัญแล้วก็จำเป็น ที่จะต้องมีการพัฒนาในเรื่องของภาวะผู้นำบทบาทของเยาวชนอาเซียน เพราะว่ากระแสโลกวันนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงที่ เราจะเห็นได้ชัด อย่างเรื่องแรกเลยที่เห็นก็คือว่าเวลาเกิดปัญหาระบบเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยมันจะกระทบกันหมดนะครับ เช่นในยุคสมัยที่ผมยังทำงานอยู่เนี่ยประมาณ 15 ปีที่แล้วนะตอนนั้นผมก็เจอวิกฤตต้มยำกุ้ง ซึ่งต้มยำกุ้งเนี่ยก็เกิดขึ้นจากประเทศไทยนะครับ เกิดวิกฤตหนี้การเงินต้องปิดสถาบันการเงินแล้วก็ลามระบาดไป นะย้อนไปสัก 3 ปีที่แล้วก็เกิด Hamburger Crisis นะครับ เกิดจากอเมริกาเขาก็เรียกแฮมเบอร์เกอร์นะเหมือนเกิดที่ประเทศไทยก็เรียกต้มยำกุ้งนะครับ พอเกิด Hamburger Crisis เนี่ยก็ลามมา เพียงแต่ว่าช่วงที่เราเกิดไอ้ต้มยำกุ้งเนี่ยเราปรับตัวได้ดีนะครับ เรามีการ ดูแลในเรื่องของวินัยการเงินการคลังนะครับเงินทุนสำรองเงินตราก็ดี เพราะฉะนั้นเวลาเกิดแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยเราไม่ค่อยเดือดร้อน นะทีนี้ล่าสุดเนี่ยก็เกิด วิกฤตหนี้ยุโรปนะฮะเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งชื่อเป็นแบบพวกสปาเกตตี้หรืออะไร <laughs> นะเหมือนต้มยำกุ้งแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ หวังว่านะครับหลังจาก Spaghetti Crisis แล้วเนี่ยจะไม่มีกลับมาซูชิกลับมาเฝออะไรเงี้ยนะครับ มาแถวเวียดนามมาแถวญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นก็แปลว่าเรื่องแบบนี้เราก็ต้องรู้นะฮะไม่ได้แปลว่าเราอยู่เมืองไทยแล้วเราจะไม่เจอนะครับอย่างเรื่องที่2ที่เราเห็นเนี่ยมันมีกระแสความเปลี่ยนแปลงที่เขาเรียกกันว่า urbanization urbanization ก็คือว่ามันจะเกิดกระแสความเป็นเมือง คือสมัยก่อนเนี่ยนะครับถ้ารุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคงได้ยินบอกว่าต้องกระจายความเจริญไปสู่ชนบท คือเราบอกว่าชนบทยากจนเป็นเกษตรกร เพราะฉะนั้นต้องไปกระจายเงินไปพัฒนาทำน้ำถนนหนทางเนี่ยแต่ข้อเท็จจริงมันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะก็จะกระจายไปก็จะพัฒนาแต่ว่ามันจะมีความเป็นเมืองเป็นเมกะซิตี้มากขึ้น เหมือนอย่างที่เราเห็นกรุงเทพวันนี้กรุงเทพวันนี้ก็จะคล้ายๆกับสิงคโปร์หรือฮ่องกงนะครับอาจจะสัก 3 ปี 5 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็มันจะเป็นเมกะซิตี้ที่โตขึ้นคล้ายๆกับโตเกียว คล้ายๆกับกรุงโซล นะหรือในที่สุดมันก็จะเป็นเหมือนนิวยอร์กเหมือนลอนดอนปารีสอะไรเหมือนที่เราเคยได้ยิน คือแปลว่ามันจะมีกระแสความเป็นเมืองที่เรียกว่า urbanization ทีนี้ถ้าเราไม่ พัฒนาเยาวชนคนรุ่นใหม่ของเราให้ปรับตัวเข้ากับไอ้กระแสสังคมโลกที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับเราก็จะมีเด็กและเยาวชนคนไทยเนี่ยที่ไม่สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตทันกับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้น ทั้งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความเป็นเมืองนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าวิถีชีวิตเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับก็จะ ใช้เวลาอยู่กับอินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะครับมี Facebook Twitter ของตัวเอง เวลาเดินทางบางทีก็ขึ้นรถไฟฟ้านะครับแทนที่จะนั่งรถยนต์คุณพ่อคุณแม่ อย่างเดี๋ยวนี้อย่างเอาเป็นว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยใครมีลูกหลานเรียนอยู่ในกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่ต้องขับรถไปส่งลูกนะครับไปส่งแถวมาแต่เซนคาเบียนอัดสำนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะเห็นเด็กรุ่นใหม่บางทีคุณพ่อแม่ส่งขึ้นรถไฟฟ้า แล้วเด็กก็ไปลงอย่างแถวสีลมเนี่ยนะครับไปเรียนต่อกรุงเทพคริสเตียนอะไรแถวนั้นก็นั่งรถไฟฟ้าไป ก็แปลว่าวิถีชีวิตแบบนี้มันจะเปลี่ยนไป นี่ถามว่าแล้วเปลี่ยนไปมันจะเกิดผลกระทบยังไง ก็แปลว่าสินค้าและบริการต่างๆ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับอย่างน้ำใส่ขวดที่เป็น one way แบบนี้สมัยก่อนก็ไม่มี สมัยก่อนเวลาเราไปกินต้องสั่งเขาเรียกว่าอะไรฮะน้ำแข็งใส่น้ำชานะครับหรือน้ำเป็นขวดแก้ว เพราะฉะนั้นแปลว่าแบบนี้กระแสต่างๆนี้ทำให้วิถีชีวิตมีความเปลี่ยนแปลง เด็กรุ่นใหม่ก็จะใช้เทคโนโลยีมากขึ้น คนรุ่นใหม่ก็จะ เดินทางมากขึ้น ก็แปลว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นนะครับนอกเหนือจากคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นคนต่างชาติเต็มไปหมดเลยนะครับอย่างวันนี้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับไปเดินนี่ไม่รู้นี่เป็นเด็กเกาหลีเด็กสิงคโปร์หรือเด็กไทยไม่รู้เพราะว่าบุคลิกหน้าตาการแต่งตัวอะไรมันดูคล้ายกันไปหมดนะครับอันนี้เป็นกระแสที่เกิดขึ้น หรือ2เนี่ยเราเห็นกระแสความสำคัญของเอเชียวันนี้นะครับที่พูดถึง the rise of Gen A หรือว่าบทบาทของเอเชียที่มันเติบโตขึ้นมา ก็แปลว่าทั่วโลกเนี่ยให้ความสนใจ อเมริกาก็ดีอังกฤษหรือยุโรปเนี่ยก็สนใจที่จะมาลงทุนนะครับในเอเชียในอาเซียนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเรียกว่าเป็นกระแสความเปลี่ยนแปลงในโลกยุคใหม่นะครับที่ทำให้บทบาทของเอเชีย ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าอย่างนั้น เยาวชนคนรุ่นใหม่จะต้องเตรียมตัวยังไง จะต้องมีการปรับตัวพ่อแม่ควรจะต้องรู้เข้าใจลูกหลานยังไงเนี่ย จริงแล้วใน กระแสความเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับนอกเหนือจากที่พอมันรวมกลุ่มเป็น 10 ประเทศในประชาคมอาเซียนเนี่ย ก็แปลว่าในอนาคตเนี่ยสินค้าและบริการเนี่ยมันสามารถที่จะผลิตที่ไหนก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะขายส่งไปแต่ละประเทศโดยไม่มีภาษี คือสมัยก่อนเนี่ยสมมตินะครับว่าเราปลูกข้าวใช่ไหมครับเราทำรถยนต์ นะครับที่เมืองไทยทำโตโยต้าฮอนด้าแต่เวลาส่งไปขายที่อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์เนี่ยต้องเสียภาษี หรือในทางกลับกันเวลาเขาไปตั้งโรงงานที่อินโดนีเซียส่งมาขายเมืองไทยก็ต้องเสียภาษี อนาคตเนี่ยจะไม่มี ก็แปลว่าสินค้าและบริการไม่ว่าจะผลิตที่ไหนเนี่ยก็สามารถส่งไปขายได้ใน 10 ประเทศนี่แหละโดยไม่มีภาษี 2 ก็คือว่าทางด้านบริการ แปลว่าอีกหน่อยเนี่ยเวลาคนมาท่องเที่ยวนะครับโรงแรมร้านอาหารธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีความสะดวก คือนอกเหนือจากที่เราเห็นฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทย เห็นคนญี่ปุ่นคนจีนมาเที่ยวในอีกหน่อยเนี่ยคนใน 10 ประเทศเนี่ยจะสะดวกมาก คือพูดง่ายๆอย่างเดินทางเนี่ยสามารถที่จะไปประเทศต่างๆได้เลย ทีนี้ก็กลับมามันก็จะเกี่ยวข้องกับลูกหลานของเราก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยเรามักจะคิดว่าเด็กไทยเนี่ยให้เรียนเมืองไทย นะครับพ่อแม่มีเงินหน่อยก็ส่งลูกไปเรียนอเมริกาไปเรียนอังกฤษออสเตรเลียนะครับหรือไปเรียนญี่ปุ่น ช่วงหลังก็บอกว่าอินเตอร์หน่อยก็จะมีโรงเรียนอินเตอร์มาตั้งอยู่ในเมืองไทยเยอะนะครับจะมีทั้งแบบที่เป็นเครือจากต่างประเทศแบบ Harrow Shrewsbury หรือเป็นโรงเรียนอินเตอร์แบบที่อยู่ในเมืองไทยมานานเช่น ISB ร่วมฤดีนะครับหรือว่าบางกอกพัฒนา ก็แปลว่าเด็กในยุคสมัยใหม่เนี่ยก็จะได้มีโอกาสได้สัมผัส เรียนหนังสือกับเพื่อนๆที่เป็นคนต่างชาติ หรือคนในเอเชีย เราก็ใช้ภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษากลางนะครับแบบนี้ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น2เนี่ยก็แปลว่าเด็กไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียนจบในประเทศไทย ไปต่อ MBA หรือไปต่อปริญญาโทเมืองนอก แล้วกลับมาทำงานเฉพาะในประเทศไทย สมัยยุคผมเนี่ยนะครับถ้าใครไปจบเมืองนอกมากลับมาเมืองไทยแล้วทำงานบริษัท เรียกว่าบริษัทฝรั่งแล้วกัน ก็จะรู้สึกว่าได้เงินเดือนดีมีความก้าวหน้านะครับพ่อแม่ก็มีความสุข ไม่นับว่าไปรับราชการไม่นับว่ามีธุรกิจส่วนตัว แต่ว่ายุคสมัยใหม่เนี่ยจะเปลี่ยนไป แปลว่าเด็กไทยเนี่ย เรียนเมืองไทยก็จริงอาจจะเรียนโรงเรียนอินเตอร์นะครับไปต่ออเมริกาต่ออังกฤษนะครับหรือไปเรียนอย่างเนี้ยสแตนฟอร์ดกลับมาอาจจะไม่ต้องทำงานเมืองไทยก็ได้ อาจจะไปทำงานอยู่ที่สิงคโปร์นะครับหรืออย่าไปมองแค่ว่างานจะดีต้องไปทำประเทศที่เจริญกว่าเรานะครับในมุมพ่อแม่จะมองอย่างนั้นคือไปทำสิงคโปร์จริงๆแล้วอาจจะไปทำเวียดนามก็ได้ นะครับเพราะอะไรเพราะเวียดนามกำลังเปิดประเทศใหม่ นะครับโฮจิมินห์ซิตี้ฮานอยกำลังเปิดประเทศใหม่ อีกหน่อยเนี่ยถ้าใครชอบนะครับแบบ adventurous หน่อยนะครับอาจจะบอกว่าอยากไปทำงานที่พม่า นะครับเพราะอะไรตอนนี้พม่ากำลังฮิตนะองซานซูจีเปิดประเทศนะครับมาเมืองไทยนะครับมีกระแสประชาธิปไตยใหม่ มีการขยายการลงทุนนะครับไปที่ประเทศพม่านะครับอีกหน่อยเนี่ยจะมีการสร้างท่าเรือน้ำลึกที่ทวายนะครับจะเชื่อมโยงทวายเชื่อมโยงกับ Eastern Seaboard บ้านเราแปลว่าอีกหน่อยเนี่ยในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยมันจะเจริญเติบโตมากขึ้น ก็แปลว่าในเชิง career path ของเด็กยุคใหม่เนี่ยมันจะไม่จำกัดเฉพาะว่าเรียนจบเมืองนอกเรียนจบเมืองไทยเราต้องทำงานเมืองไทยนะครับอันนี้เป็นอันแรกที่ผมคิดว่าจะมีความสำคัญสองเนี่ยเด็กยุคใหม่เนี่ยต้องรู้ว่า career path โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจะรองรับไอ้ประชาคมอาเซียนเนี่ยมันมี profession หรือมีวิชาชีพอะไรนะครับที่ พูดง่ายๆเป็น opportunity นะครับที่จะมีโอกาส ผมยกตัวอย่างอย่างน้อยเนี่ยจะมีประมาณ7บวก1สาขาวิชาชีพ ที่จะเป็นวิชาชีพที่ได้รับการยอมรับในอาเซียนนะครับก็คือในกลุ่มวิชาชีพที่เกี่ยวข้องทางด้านแพทย์ นะครับจะมีแพทย์ทันตแพทย์นะครับพยาบาล คือแปลว่าในอนาคตเนี่ยเวลาเราเจ็บป่วยเนี่ยนะครับเราไปหาหมอ เราก็บอกว่าจะไป มีเงินหน่อยนะครับอยู่ในกลางเมืองอาจจะไปบำรุงราษฎร์ไปสมิติเวชไปอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจว่าคงต้องเจอคุณหมอคนไทยถูกไหมครับหรือถ้าอินเตอร์หน่อยจะเป็นหมอฝรั่งหมอสิงคโปร์แต่ว่าแปลว่าอนาคตอาจจะเจอหมอเขมรหมอพม่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ไม่ใช่เป็นเวทมนต์คาถาแต่ว่าเป็นด็อกเตอร์นี่แหละด็อกเตอร์นี่แหละที่จบในอาเซียนแล้วได้รับการ certify คือแปลว่าจบหมอไทยก็ไปทำงานเป็นหมออยู่ที่สิงคโปร์ก็ได้ที่พม่าก็ได้ที่เวียดนามก็ได้ ในทางกลับกันก็จะมีหมอจากต่างประเทศมารักษาพยาบาลในบ้านเรา ซึ่งรวมทั้งทันตแพทย์และพยาบาล กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับพวก engineer นะครับก็คือวิศวกร นะฮะสถาปนิกนะครับนักออกแบบ ก็แปลว่าแบบนี้ในอนาคตนะครับน้องๆที่สนใจพ่อแม่ที่ อยากแนะนำลูกๆว่าจะเรียนอะไร ก็แปลว่า opportunity ของวิชาชีพแบบนี้มันจะกว้างมากขึ้นนะครับคือสมัยก่อนเราต้องบอกว่าถูกไหมครับเรียนหมอไทยก็จบที่เมืองไทยเป็นแพทย์ที่นี่ หรือจบวิศวะเนี่ยแทนที่จะมาก่อสร้างเฉพาะถนนหนทางในเมืองไทยอีกหน่อยอาจจะไปสร้างตึกนะครับในประเทศเปิดใหม่นะแบบ เวียดนามนะครับแบบอินโดนีเซียแบบ ฟิลิปปินส์หรือแม้แต่พม่าที่ในอนาคตก็จะมีการพัฒนาประเทศมากขึ้น กลุ่มวิชาชีพที่3นะครับจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นวิศวะนะครับวิศวะสถาปนิกก็อาจจะมีนักพวกสำรวจพวกอะไรด้วย อันที่ 3 ก็จะเป็นพวก auditor นะครับเป็นแบบพวก audit พวกนักบัญชีอะไรพวกนี้คือพูดง่ายๆในธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยนะครับก็จะต้องการคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องพวก auditor พวกบัญชี อันนี้เป็นกลุ่มวิชาชีพที่จะเปิดโอกาสให้ทำงานได้ใน 10 ประเทศในอาเซียน ส่วนอันสุดท้ายก็คือวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวนี่ก็จะเป็นอีก opportunity หนึ่งซึ่งจะทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีโอกาส แล้วสมัยก่อนเนี่ยนะครับสมัยยุคผมมาแล้วกันหรือยุคคุณพ่อคุณแม่ที่เคยได้ยินเนี่ยเรามักจะเข้าใจว่าค่านิยมของเด็กไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะบอกว่า พูดง่ายๆคือถ้าเด็กเรียนเก่งหน่อยนะครับหรือพ่อแม่ อยากสนับสนุนลูกบอกว่าอยากให้เรียนหมออยากให้เรียนวิศวะคือพูดง่ายๆถ้าเรียนเก่งอยากให้เรียนหมออยากให้เรียนวิศวะ นะครับเด็กยุคหลังก็อาจจะบอกว่าไม่ละนะครับไม่อยากเป็นหมอไม่อยากเป็นวิศวะอยากเรียนนิเทศบ้างนะครับอยากเป็นนักข่าวนะครับอยาก ทำรายการโทรทัศน์อยากทำรายการวิทยุนะครับบางคนอยากเป็นนักกฎหมายนะครับบางคนอยาก เป็นนักการเมืองนะครับ <laughs> เรียนรัฐศาสตร์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าช่วงหลังนี้มันก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นจริงๆเมื่อต้นปีเนี่ยเขามีการไปทำสำรวจนะครับว่าเยาวชนในอาเซียนเนี่ยนะครับในประเทศไทยในมาเลเซียสิงคโปร์ เด็กเนี่ยอยากทำอาชีพอะไร ซึ่งปกติเราก็มักจะนึกว่าคงอยู่แถวๆพวกนี้นะครับหมอวิศวะอะไรพวกนี้นักกฎหมายอะไรซึ่งจริงๆอันดับประมาณ top 5 นะครับอันดับ 5 อันดับนี้ก็จะมีประมาณนี้แต่ว่ามันจะมีวิชาชีพแปลกๆคำว่าแปลกๆแปลว่าไม่ใช่อยู่ในแวดวงที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับที่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยอยากเป็น นะครับเช่นอย่างสิงคโปร์มาเลเนี่ยก็จะมีอาชีพแบบ flight attendant นะครับซึ่งอันนี้อาจจะดูล้าสมัยมากเพราะเมืองไทยเห่อกันมานานแล้วนะครับคืออยากเป็นสจ๊วตแอร์โฮสเตสมานานแล้วนะครับหรือถ้าจะแปลกมากไปกว่านั้นนะครับก็มีประเทศไทยเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้อาจจะไม่ค่อยแปลกแล้วในความรู้สึกผมนะเด็กไทยเนี่ยยุคใหม่นอกเหนือจากอยากเป็นหมอวิศวะเป็นครูแล้วเนี่ยเด็กไทยยุคใหม่อยากเป็นเชฟ อยากเป็นเชฟนะครับ ซึ่งเชฟผมเข้าใจว่าก็คงไม่ใช่ประมาณแบบพวก หมึกแดงเชฟนะครับเป็นพ่อครัวนะครับแต่ว่าเชฟประมาณแบบชาคริตอะไรเงี้ยนะครับเป็นแบบชาคริตหรือว่าอะไรนะเชฟกระทะเหล็กอะไรเงี้ยนะครับคือพูดง่ายๆแปลว่าอย่างแบบสมัยก่อนเนี่ยถ้าผมมีลูกเนี่ยนะครับแล้วลูกผมบอกว่าอยากไปเป็นพ่อครัวเนี่ย <laughs> ผมคงรู้สึกแปลกใจมากนะคือถ้าลูกผมไม่ชอบ รับประทานอาหารไปเที่ยวไหนกินนะครับคือพูดง่ายๆคือในสังคมไทยเนี่ยเรามักจะรู้สึกว่า วิชาชีพเนี่ยมันเหมือนเป็น social class เหมือนเป็น status ถูกไหมครับ พูดง่ายๆเราสามารถที่จะไปเจอคุณหมอหรือครูแล้วเรายกมือไหว้ได้นะฮะแม้ว่าอายุน้อยๆเด็กๆนะครับอย่างอาจารย์อ้อเนี่ยนะครับคนผู้ใหญ่แก่มาต้องยกมือไหว้เพราะเป็นอาจารย์ <laughs> เป็นอาจารย์ <laughs> เป็นอาจารย์เป็นหมออย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นวิชาชีพที่ถูกไหมครับที่เรารู้สึกว่าน่าชื่นชม แต่